สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็ มารีวิวชั้นวางดาบนะฮะ หลายท่านที่มีดาบแล้วนะฮะ เริ่มไม่มีที่เก็บ นะฮะ เริ่มวางอิเล็กเคคะวางนู่นวางนี่มีคนด่าบ้างนะฮะ เลยต้องมีชั้นวางดาบอีกหนึ่งตัวนะครับ คงไม่ได้โชว์ใครไว้โชว์ตัวเองนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น background ในการรีวิวนะฮะอ่ะ ไม่พูดมากแล้วกันมาดูกันว่าวันนี้เอาชั้นวางดาบตัวไหนมาให้ดูนะครับ มาดูกันเลยครับ นะครับขาตัวนี้ก็จะมีนี่เลยเป็นกล่องมานะครับ แพ็คอย่างดีนะฮะเป็นกล่องมาเลยหนึ่ง นะครับในกล่องก็จะมีอย่างนี้เลยนะฮะเป็นแพ็คพลาสติก พลาสติกมาอีกหนึ่งชั้นนะครับเนาะ อ่า นี่นะครับ มีมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะฮะ แพ็คมาอย่างดี ดูจากตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับเป็นขาไม้นะฮะ คุณภาพใช้ได้ตัวนี้เป็นไม้จริงนะครับไม่ใช่ไม้อัดแปะฟอร์ไมก้านะใช่ไหม อันนี้เป็นไม้จริงฮะ process งานก็สวยงามนะครับตัวนี้ได้ทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าชั้นว่ะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าอันนะฮะวางดาบได้เก้าอันนะครับอันนี้คือขา มีมาให้สองขานะครับ เป็นไม้รวมนะฮะแต่ว่าเป็นไม้จริงนะฮะไม่ใช่ไม้ประเภทที่กุฟอร์ไมก้าอย่างนั้นนะฮะนานๆไปมันก็จะเกิดเชื้อรานะครับ ส่วนตัวนี้มาอีกสองชิ้นก็เป็น ขาตั้งนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวค้ำ วิธีประกอบง่ายนะครับแต่ว่ามันจะต้องใช้เครื่องมือนิดหน่อยนะครับ อ่าแล้วน็อตวะ อ่ากล้วยทอดน็อตไม่มีมาวะ เออยังไงวะเนี่ย อ่ะมาต่อกันนะครับหลังจากที่เมื่อวานไม่มีน็อตนะฮะน็อตไม่มีมาให้ไม่เป็นไรนะฮะ เมื่อวานก็เลยไปซื้อมาแล้วสิบสองตัวนะฮะสามสิบหกบาทนะฮะนี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาประกอบกันต่อนะฮะจะได้เสร็จๆนะฮะ เรื่องน็อตไม่มีไม่ใช่ปัญหานะครับ มาลุยกันต่อเราก็เริ่มจากนะฮะประกอบฐานมันก่อน ฐานตัวนี้นะนี่ เข้ากับขานะครับ นี่เลยนะฮะ เป็นน็อตเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบอันนี้ผมก็เลยซื้อแบบมีฐานมานะฮะมันจะดูสวยนิดนึงนะฮะ ประกอบง่ายนะครับ แล้วก็ขันแค่ตึงมือพอนะฮะไม่ต้องแบบ แน่นมากมายนะฮะ ประแจเบอร์สิบนะครับ อ่าประกอบสองขา รู้สึกว่าวันนี้อากาศจะหนาวเหลือเกินนะฮะ หนาวดีจัง ประกอบขาเสร็จนะฮะก็ใส่ตัวค้ำอย่างนี้นะฮะสองตัว ช่วงนี้อากาศหนาวนะ อย่างว่าเชื้อโรคก็ชอบด้วยนะฮะอากาศหนาวๆอย่างนี้ คุณโควิดนะฮะ เมื่อไหร่จะหมดสักทีก็ไม่รู้ ไปไหนมาไหนก็ลำบากทำมาหากินก็ลำบากนะฮะ เชื้อโรคชอบอากาศเย็นๆนะฮะ แล้วก็ใส่อีกข้างนึงเข้าไปนะฮะให้ตรงตำแหน่งกันแค่นั้นเอง ยึดน็อตนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับประแจขันแค่พอตึงพอนะฮะไม่ต้องไปโอ้โหอัดเอาจนเอาเป็นเอาตายนะฮะ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะฮะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ประแจขัน อ่าอันนี้ก็เป็นชั้นเท่าไหร่อย่างที่บอกลืมแล้วว่า เก้า เก้าอันนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับคือสามารถวางดาบได้เก้าเล่มนะฮะแล้วก็เดี๋ยวในร่องเนี่ยที่มันเป็นไม้เราก็จะเอา กาวสองหน้าแปะเข้าไปนะมันจะได้นุ่มๆมันจะได้ไม่ถลอก นะครับ ดาบบางตัวมีราคาเนาะก็ ถนอมมาหน่อยนะฮะเพราะว่า มันแล้วแต่คนเล่นนะครับบางตัวก็หลักพันนะฮะบางตัวก็หลักหมื่นนะฮะ แล้วแต่นะตามงบประมาณอ่ะวันนี้ก็ รีวิวสั้นๆนะฮะเกี่ยวกับไอ้ชั้นตัวนี้นะฮะก็วัสดุคุณภาพก็โอเคนะฮะวางดาบได้ไม่ ไม่ไม่ไม่ล้มง่ายนะวัสดุโอเคพอได้ราคาไม่ได้แพงมากนะครับตัวนี้ถือว่ารับได้ในคุณภาพและราคานะครับ ใครถูกใจก็จับจองไว้นะฮะ ไว้ใช้ตั้งโชว์กันเพื่อความสบายใจนะครับส่วนช่องผมใครถูกใจ กดไลค์กดแชร์และ subscribe นะครับบางสิ่งบางอย่างข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องพูดไม่เข้าหูใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมก็รีวิวไปเรื่อยนะฮะตามความจริงนะฮะ แกะมายังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ <laughs> อ่ะ ไปกันต่อฮะเดี๋ยววันต่อๆไปมีอะไรมาดูก็มาดูกันใหม่นะครับอาจจะมีของบางอย่างที่ถูกใจท่านบ้างแหละนะครับอันไหนที่พูดไปไม่เข้าหูไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้านะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม บาย ประแจเว้ย เดี๋ยวหาย